สวัสดีครับ ผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆ มีความเป็นสิริมงคล มีพุทธคุณมาฝากท่านผู้ชม มาชมพร้อมกันครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมในขณะนี้ คือเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณ หลังหลวงพ่ออู่ทอง รุ่นตาลเดี่ยว ฉลองศาลาการเปรียญปี 2555 เดี๋ยวมาชมรายละเอียดของเหรียญด้านหน้ากัน ด้านหน้ากลางเหรียญเป็นรูปองค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณครึ่งองค์ หันหน้าเฉียงซ้าย ในอริยบทที่เข้มขังเปี่ยมด้วยบารมีพุทธคุณ ล่างลงมาจะเลือกอักษรหลวงปู่แหวนสุจิณโณ ถัดลงมาจะเลือกอักษร วัดบ้านสร้างถ่อไม้อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เดี๋ยวพลิกไปชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังกัน มาชมรายละเอียดของเหรียญด้านหลังกัน ด้านหลังกลางเหรียญเป็นองค์พระพุทธรูปหลวงพ่ออู่ทอง รุ่นตาลเดี่ยว ฉลองศาลาการเปรียญปี 2555 ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดง เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เปี่ยมด้วยบารมีพุทธคุณขององค์หลวงปู่แหวนสุจิณโณ และพุทธคุณอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่ออู่ทอง เป็นมงคลอย่างยิ่งกับท่านที่เก็บไว้บูชา วันนี้นำมาฝาก ขอบคุณท่านการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ